ต้องเป็นก้านเหรอ
นี่จะขอเอามาขอนเดี๋ยวลองชน
เอาตรงขาวๆ
เอาตรงที่เป็นไฟที่มันขึ้นควันน่ะเอาหนึ่ง สองสาม
ลองไหวมั้ย
เอาเลย
ว้าว สุดยอดไปเลยโอ้โห หมายเลขอะไรครับ ถ่ายรูปหน่อยอะไรกัน
จับตัวหวดนี่ไป
เดี๋ยวดูถ่ายก่อน
จับตัวหวดนี่
หนึ่งมีอันเดียวเหรออีกอันนึงอ่ะ
962นะ
มีสองอัน อีกอันอยู่ไหนเนี่ย ดึงลงมาดึงลงมา
ดึงมานี่หรออันยาวๆอันยาวๆ
นั่นแหละ
ช่างมาเลย
ดึงมา ข้างบนขาดไม่เป็นไรลูกข้างบนขาดช่างมัน ผ้าสีแดงขาดช่างมันให้เชือกติดไว้ข้างในให้เชือกติดไว้ไม่เป็นไรดึงแต่ผ้าออกมา
ผ้าสีแดงมา
ดึงผ้าออกมา
ได้ไหม
ได้ขอดูหน่อยขอดูโชว์กล้องดู โอเค thank you สุดยอดไปถ่ายรูปคู่กันไปถ่ายรูปคู่กันเร็ว มานี่อีกที มาถ่ายรูปคู่กันมาถ่ายรูปคู่กันเร็ว มาถ่ายรูปคู่กัน
โอ้ยไหนนะเดี๋ยวทำไม
เราถ่ายรูปคู่กันไปยืนคู่กัน
ชัวร์ป้าบเลย
โชว์ให้คู่กันโชว์ให้คู่กันกูโชว์คู่กัน กูโชว์เบอร์คู่กัน กูชูเบอร์คู่กันตีถ่ายรูปคู่กัน
ไม่เห็น
ไม่เห็นแบบนั้นไม่ติดตะกี้
เอาไม่ติดเข้าไปใกล้ๆอีกนิด
เอามือรองไว้ข้างหลัง
เอามือรองข้างหลัง
ใช่ตะกี้ตัวเลขมันไม่เห็นจริงๆด้วย
ก็เผื่อมาผัวให้มานะ
โอ้33บนรถเราเลยเธอ
จริงเหรอ
ไม่ออกไม่ออก
ออกเลย
อย่าแบบนั้นสิ
ไม่ออกงวดนี้ออกงวดหน้าก็ได้
โอเคพี่ต้าเอาไปมัดไปต่อไหม
ไม่ต้องมัดแล้ว
ไม่ให้กูเลยกูมัดไปต่อนู่นไงยาว
ไม่ต้อง จำได้แค่นั้น
ตากล้องเอาไป กดถ่ายไปเรื่อย
อ๋อทำได้น้องไอ้ตักได้จุดเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็เราอยู่ใน step สุดท้ายแล้วครับก็คือเป็นการเผากระดาษเงินกระดาษทองเผาเครื่อง สังฆภัณฑ์เครื่องที่จะให้ เราที่จะให้ผู้คนอยู่บนฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารถเบนซ์รถปอร์เช่เอ่ยบ้านพร้อมที่ดิน10 ล้านนะครับอะไรเราให้หมดเลยเผากงเต็กนะฮะเผากงเต็กพันล้านนะครับ พอดีว่าเหล่ากงเนี่ยต้องการที่จะออกกำลังกายเลยเผา รองเท้าโฮก้าให้หนึ่งคู่ครับรองเท้าโฮก้าพร้อมกับเสื้อกีฬาขั้นเทพเลยนะฮะ
แล้วเอาอะไรนะ
เอาอะไรฮะ
คุยมาป่ะ
คุยด้วยคุยอ๋อคุยส่งไปแล้วตั้งแต่งวดที่แล้วครับผม
<laughs> ยังอยู่ยังใช้ได้อยู่
คุยคงจะอาจจะเริ่มเก่าแล้วนะฮะ
แต่
ต้องขัดใหม่
ไว้ปีหน้าถ้าไม่ลืม
อ่าฮะ เป็นไงบ้างอะตัวเองเหนื่อยไหมภารกิจหนักไหมวันนี้ ไม่หนักนะ
ครับ
ไม่หนักเลย
เต้นเป็นตะกี้ถึงประทัดอ่ะ
ไม่ครับชินแล้ว
เจ้าซานอะทำอะไรบ้างเจ้าซานเจ้าซานเป็นเจ้าหน้าที่อะไรบ้างเจ้าหน้าที่รับอะไรบ้าง
ผู้ชายวันนี้กวาดขยะสิคะลูกตอนเช้า
โอ้ ผู้พิทักษ์รักษาความสะอาด
เจมส์
พี่เจมส์
เขากวาดกัน เจ๋งกว่าว่าพี่เจมส์ ที่มาม้าโม้ยอ่ะ
สามคำสุดท้าย
แต่นี่ก็ยังเขินๆนะ
ความหล่อ
โอ้ก็คอยจับเรื่อยเลย เราไม่ได้แต่งตัวมาเดี๋ยวไม่เข้า
บอกปั๊บจะได้เด้งหลังตรง
ได้เลย
ไม่ไปหาหมอ
จริงๆไม่ยังไง ไปทำบุญเดี๋ยวว่าเดี๋ยวโรงพยาบาลกับพี่กระโปยนะเอาเป็นสลากที่ทำสักที่5,000ได้กันดีว่ามีประโยชน์ ไม่ลองทำกับพี่กระโปย
รวมยอดใหญ่อยากได้บุญรวม
ใช่ไหมคือเอาตอนแรก เอานำคุณ มาเสียเลยทีเดียว เร็ว
บุญใครบุญมาไม่ได้หรอกครับติดใจก็ถึงนะครับ
เอามันเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้อย่าไป เดี๋ยวบริจาคไปนี้มันไม่ได้กับพวก
90 เลยอ่ะ 90 เลยอ่ะ
ไม่ตาต้านี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
8
มีในรถไม่เป็นไรหรอกมั้ย
จอนอายุ19
ตอนนี้ราคาทองคำวันนี้นะครับ
โอ้ยตอนนี้
ดอลลาร์40,000 บาท
เกือบ40,000
แท่งนี้ใครอยากได้มั้งครับประมาณสัก20 บาทนะฮะแท่งนี้
เกิน
เอาเกินเหรอ
40น่าจะได้
ถ้าแท่งนี้ของจริง40 บาทเหรอ
นี่ไม่ใช่40 200 บาท
จริงเหรอ
จริง
โหหลักร้อยเลยเนี่ย เอาถือไว้หลักร้อย
ไปขาย
โอ้โหลองจริงหลักร้อยนะเนี่ย ถ้า100 บาทคูณบาทละ40,000กี่บาทได้
คูณ40,000
40,000คูณ200อ่ะ
หาได้เดี๋ยว รุ่นต่อไป
8 ล้านไหม
ก็เกือบ10 ล้าน8
8 ล้าน8 ล้านเลย8 ล้านอ่ะส่งต่อให้
นะเนี่ยเจมกำลังจ้องอยู่นะถ้าเมื่อไหร่ปล่อยเมื่อไหร่
ปล่อยเมื่อไหร่ปั๊บตะคุบเลย
เจมต้องการทุนระดมทุนอยู่ ตาต้ายังสูงได้อยู่นะอายุ18อ่ะครบ เกินยัง18 อะไรวะเดือนเกิดตัวเองจำไม่ได้
ไม่ครับถ้าเกิดนับปีนี้ด้วยก็19ครับ
อ๋อ
กัน เกิดกันยา
ไม่จะ จอนเขาก็19ไม่ใช่เหรอ เออยังสูงได้อีกนะขยันเพิ่มความสูงด้วย นะเจมนะ เจมก็ทางจะปี๊ดนะเนี่ย
นี่เป็นไรนี่ดาแต่เดี๋ยวไป
ไม่อยากให้ตั้งสูงเท่าไหร่
อ่า
ตอนนี้ทุกคนเริ่มเหนื่อยล้าแล้วนะครับ เพราะว่า
เกิน180แน่
มาตั้งแต่6โมงเช้า
อย่าลืมนะ
ตั้งแต่8โมงเช้า
นอนหัวค่ำอยากสูงนะ อย่านอนดึก เข้าใจไหม บอกสอนตั้งแต่ปีไหนนะ
ปีนี้จะมีโปรโมชั่นหอมละ100 บาทนะฮะหนึ่งหอม100 บาท
ไม่เมื่อคืนลืมไปว่าอยากให้เพลงละ100ลืม
นั่น
เดี๋ยวไปแก้ตัวบ้าน
หอมละ100 บาทนะฮะ
ไม่เอา เอาเพลงละ100แต่ต้องผ่าน3ผ่านนะ
มีช่วงโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นหอมฟรีก่อนนะฮะหอมฟรี
เออตอนนี้หอมฟรีก่อน
น้ำตาเข้าลูกตานี่แสบหมดแล้วเนี่ย ได้ลูกโอเค นี่ถ่ายตากล้องหน่อยเดี๋ยวตากล้องสุดหล่อสาวตึมนะฮะต้องจับบัตรคิวนะครับมีคิวเยอะแยะตาแป๊ะ
สาวจีบ
หนุ่มหล่อหลอกสาวนะ
สาวลุมจีบไหม
ยัง
ยังอ่ะไม่เป็นไร
ดีแล้วจะสบายสบายชีวิตไม่มีคนมาวุ่นวาย
แล้วโอ้ดีดีดีคิดได้อย่างนี้เดี๋ยวจบก็ทำเป็นหล่อเลือกได้นะ
เราต้องอยู่ให้สาวจีบครับ
เราต้องอยู่ให้สาวจีบแล้วสาวต้องอยู่ให้หนุ่มจีบอ่ะ น้องไม่รู้เรื่องทีน้องยังไม่เข้าใจ
อย่าอยู่ให้แม่หนุ่มๆอย่าอยู่ให้หนุ่มจีบนะ เออกฎหมายยิ่งเกือบผ่านแล้ว เกือบจะออกมาเป็นพรบแล้ว
ทีหลังเราไม่ลำบาก
มีใครอยากให้
เอาลง
เรียกว่า L นะ L L
L Q แล้วตอนนี้ใส่ Q
มีบัวมีบอก
เออพัดด้วยเออมีใครเชื่อแบบนี้บ้างโอ้โห
ไม่มีค่ะแมนหมดค่ะ แมนนะคะ เนื้อแมนไหมคะ
แมนครับ
โอ้โหเดี๋ยวถ่ายให้สวยนะ ไม่สวยก็แต่งให้สวยนะ
เจมยูวูแมน
มีใครเป็น
L G แมน
T Q บ้าง